วันนี้คงจะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้กันเยอะเลยครับเพราะว่าสัปดาห์นี้นะครับคงจะเป็นสัปดาห์ที่ชาวบ้านจะมา หาวัวไปเตรียมทำในงานปีใหม่นะครับเมื่อวานก็มีงานคริสต์มาสนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดน่านนั้นเอ่อเป็นผู้ที่เป็นคริสเตียนนะครับเยอะนะครับจังหวัดน่านนี้มีชาวพุทธกับชาวคริสต์เยอะมากนะครับก็นี่ เมื่อวานคริสต์มาสก็ฉลองกันไปวันนี้ก็เตรียมสำหรับปีใหม่นี่ พี่งัดได้ขายให้ นักศาสตร์นะครับนักศาสตร์จากบ้านดอนสถานเบอร์ปัวมาเตรียมไว้ทำในช่วงสิ้นปีนี้ห้าพันตัวนี้นะครับ ห้าพันเป็นเล่มั่นนะสวยเลยนะครับ สวยเลยแต่ว่า เอาไปเลี้ยงไว้ก่อน สามสี่ วันอะ วันนี้ตั้งแต่เช้าบรรยากาศแบบนี้เยอะเลยครับ พี่น้องทุกท่านครับนี่คือบรรยากาศของตลาดนัดโคกระบือบ้านห้วยท่างอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับเช้าวันศุกร์ที่ยี่สิบหก ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนัดสุดท้ายของ ตลาดห้วยท่างในปีนี้แล้วนะครับเจอกันอีกทีก็ ปีใหม่เลยนะครับ วันนี้เยอะมากแล้วครับไม่ต้องห่วงแล้วทุกท่านนะพี่ต้อมก็จะพยายามนำเสนอให้เยอะนี่ฮะ หลั่งไหลกันเข้ามาพรึบพรึบพรึบแล้วครับวัวไทยไซส์ เทศกาลนะครับนี่ อ่ะ วันนี้ก็ คงจะมีเฉพาะวัวแนวไทยบ้านแหละครับวันนี้นะครับวัวสวยวัวงามก็คงไม่มีทุกท่านดูกันเอาตามพี่ต้อมไปดูตลาดห้วยท่างนะครับหกสิบห้ากิโลเมตรจากตัวเมืองน่านขึ้นมาทางเหนือท่านใดที่ชอบสไตล์แนวไทยพื้นเมืองแบบนี้ก็เชิญชวนที่นี่ตามพี่ต้อมไปเลยครับผม ลุงเศษบ้านห้วยลาตำบลสถาน ลุงเศษแบบนี้เท่าไหร่ตัวน้ำตาลนะ
หาตัวน้ำตาลนี่ ห้องสิบสอง
ราคาตัวน้ำตาลนี่สิบสองตัวขาวเท่าไหร่ตัวขาว
ตัวขาว เอาคู่คู่เนี่ยคู่เช้าห้า
อ่ะ คู่ละสาวห้าเอา ตัวนี้สิบสองตัวนั้นก็ต้องสิบสามแล้วครับคู่ละสาวห้า แม่สาวนะครับแม่สาวไทยแต่ว่าอุ้ยรูปร่างดีเลย วัวพร้อมผสมเลยเนาะไซส์นี้เนาะ สูงเมตรยี่สิบห้าได้ตัวนี้นะครับหมื่นสองนี่ แล้วก็ตัวนี้ หมื่นสาม ตัวนี้ก็แม่สาวเหมือนกันวัยใกล้ผสมเหมือนกัน อืม ตัวนี้ผมชอบนะ <laughs> ลึกกำลังพอดีหุ่นกำลังพอดีหมื่นสาม เท่าเป็นคู่ลุงเศษบอกว่าคู่สองหมื่นห้า ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ อืม เนี่ย ตัวนี้จะใหญ่ไปนิดหนึ่งสำหรับงานชาวบ้านในช่วงนี้เนาะ ชาวบ้านเดี๋ยวนี้เขาจะเดี๋ยวนี้เล่นเงินพันครับเพราะว่า วัวมันถูกเนาะวัวมันถูกก็ถ้าเล่นหลักหมื่นขึ้นไปก็ต้องหาเพื่อนมาทำกองกันเยอะหน่อยตัวนี้หมื่นสามเมตรยี่ห้าเหมือนกันตัวนั้นก็หมื่นสองเมตรยี่ห้าเหมือนกันลุงเศษบ้านห้วยล้าตำบลสถานอำเภอปัวนะครับ ลุงเศษ ควายควายที่บ้านยังมีอยู่ไหมควาย อ๋อควายยังมีอีกเยอะนะครับท่านใดเดี๋ยวผมจะไปนำเสนอควายใหญ่ของลุงเศษให้ทุกท่านดูกันต่อ เซตนี้ก่อนนะครับสองหมื่นห้า พี่ห้อยตู่บ้านใหม่ชัยเจริญตำบลสถานเนี่ยสแปร์วัวไซส์เทศกาลปีใหม่ไว้รอรับทุกท่านเพียบเลยนะครับนี่ สามตัวเนี่ยเป็นวัวลูกผสมหมดนะ ขนาบข้างเนี่ยเป็นเล่ ตัวนี้เป็นเล่เลยผู้หนุ่ม ส่วนตัวนี้เป็นเล่มั่นออกทุยๆหน่อยนะ เมตร สิบห้าเมตรยี่สิบได้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวกลางนี่เป็น อ่ากัด กัดมั่น กัดมั่น สามตัวพี่เขาจะเอาสองหมื่นสามนะครับถ้ายกสามตัวนะ แต่ถ้าแยกถ้าแยกพี่เขาก็เอาตัวละแปดพันห้า ถ้ายกสองหมื่นสาม นี่สามตัวนี้นะครับ แม่สาวสองตัวขวามือแล้วก็ผู้หนุ่มเล่ตัวนี้ สองหมื่นสาม แล้วก็ไล่ขึ้นมาฮะเนี่ยพวกไซส์เทศกาลแบบนี้หมื่นสองครับ วัวไทยพื้นเมืองสีสวยตัวนี้หมื่นสองหมื่นสี่ ตัวนี้เป็นลูกผสมมามั่นหมื่นสองอ่าลูกค้ากำลังเข้า เล่ตัวนี้หมื่นสองนะ ตัวนี้สูงครับสูงได้สัก โอ้เกือบเมตรสามมันตัวนี้ แม่สาววัยพร้อมผสมเล่ เล่เดี๋ยวนี้ราคาสบายๆครับ นี่นี่ลูกค้าเข้าเข้าเต็มเลยฮะ <laughs> ผมก็ขออภัยนะครับอ่ะ ตัวนี้หมื่นสองนะครับเอ่อถ้าอายุดีๆแบบนี้ช่วงนี้ในสัปดาห์นี้รถวัวที่จะลงภาคกลางก็คงไม่วิ่ง ตัวนี้วัวใหญ่ครับ วัวใหญ่สองหมื่นสี่ ตัวนี้น่าจะได้ถึงเมตรสามสิบห้านะครับ อืมเนี่ย ถ้าหาวัวใหญ่ๆสเปคลงขุนนี่ต้องตลาดหนองเต่าวันวันอาทิตย์ตลาดหนองเต่าก็ยังเปิดปกตินะทุกท่านนะ ท่านใดเดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวเมืองน่านอยากเห็นบรรยากาศวัวของตลาดหนองเต่าก็เชิญชวน เชิญชวนเปิดปกติครับตัวนี้สองหมื่นสี่แล้วก็ควายเนี่ยหมื่นหกพันบาทอ้าว มีควายหนึ่งตัวพี่ตัว อ๋อลูกค้ากำลัง เข้าต่อรองราคากันอยู่ยาวๆลองโทรหาท่านดูครับ ลุงคำบ้านเหล่าตำบลเอ่อ เอ๊ะบ้านเหล่าในตำบลพระพุทธบาทนะอำเภอเชียงกลางนะครับ ว้าวเป็นไงตัวนี้ สุดยอดไหมหุ่นเขาแต่ไม่สูงนะ ไม่สูงประมาณเมตรยี่นะครับ โอ้โหอายุเขายิ่งกว่าเขาเขานี่ <laughs> ยิ่งกว่าเขากวางอีก พ่อคำได้มาจากดอยใช่ไหม ลุงคือลุงคำนี่ท่านจะไปตะเวนดอยมณีพฤกษ์ทุ่งช้างชายแดนห้วยโกน ตัวนี้เท่าไหร่นะวะ สองหมื่นสามพันบาทโอ้โหถ้าท่านใดชอบสเปคดอยแบบเนี้ย ต้องสั่งนี่เลยล่ะจะมีทีมพ่อคำนี่ท่านไปตะเวนขึ้นไป เอ่อ จังหวัดน่านจะมีอำเภอที่อยู่บนเขาอยู่ หกเจ็ดอำเภอทุกท่านก็เนี่ยทีมงานชุดนี้ก็จะไปหาวัวสเปคนี้เรามาขายงวดนี้ได้มาตัวเดียวเหรอ
ได้หลายตัวอยู่แต่เหลือตัวเดียว
ขายหมดแล้วเหลือตัวนี้ตัวเดียวสองหมื่นสามพันบาทสูงประมาณเมตรยี่สิบนะครับอายุดีงามมากลองโทรหา พ่อคำพ่องานพ่อนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางครับ ท่านอาจารย์รุ่งโรจน์นะครับ อาจารย์รุ่งโรจน์ท่านเป็นข้าราชการบำนาญแล้วก็หลายท่านบอกว่าเป็นข้าราชการบำนาญพอเกษียณมาก็เหงานั่งเหงาอยู่บ้านอาจารย์รุ่งไม่เหงาละ เพราะว่าอาจารย์รุ่งมา เป็นนายฮ้อยค้าวัวหลังจากเกษียณ <laughs> นี่ดูนะตัวที่อาจารย์รุ่งจะ ดึงออกมานี่ อาจารย์บอกผมแล้วนะครับ อ่า บอกราคาแล้วแต่ยังไม่เห็นวัวนี่ดูวัวตัวนี้ หกพันห้าร้อย บาทเป็นวัวลูกผสมผอมหน่อยเนาะแต่ราคานี้ ราคานี้เห็นไหมฮะเนี่ย หกพันห้าร้อย ได้ไหมโอ้โหตัวนี้สูงแข้งขายาวเมตรสามได้อาจารย์ใหญ่ผูกในเนี่ย น่าจะไปผูกใส่ท้ายรถแล้ว หกพันห้าร้อยราคาให้ต่ออีกเอ้าแต่ผอมหน่อยนะไม่ไม่หน่อยเนาะผอมมากเลยละหกพันห้าร้อยเอาแผนกลับมาอีกสามตัวนี้ก็วัวของอาจารย์ลุงนะครับ คู่แม่สาวน้อยที่สอดหน้ากันอยู่นี่สูงประมาณตัวละเมตรถึงเมตรสิบนะครับหมื่นพันคู่ละนะ ตัวห้าพันห้าแบบนี้ ตัวห้าพันห้าร้อยบาทส่วนตัวสวยสุดผู้หนุ่มตัวนี้ แปดพันห้าร้อยบาท ตัวนี้ได้ถึงเมตรยี่สิบ ตัววัวลูกผสมบามันเจ้าหัวแล้วหัวหลุนนี่นะ แปดพันห้า คู่นี้ คู่นี้หมื่นพัน แม่สาวน้อยสองตัวตัวหน้านี่เป็นวัวลูกผสมนะครับตัวนี้นะตัวในเป็นแม่สาวไทยอ่ะ วันนี้ท่านใดหาวัวไซส์เทศกาลนี้ไม่ผิดหวังแน่มาหาอาจารย์ลุงนะครับท่านอยู่บ้านต้นแหลง ก็ อาจารย์ที่บ้านมีอีกไหม ที่บ้านมีอีกนะ โอ้ยอยู่ที่บ้านมีวัวโครงใหญ่นะครับท่านใดจะไป หาวัวอาจารย์ลุงในช่วงปีใหม่นี้ก็ตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับ วิน่ารักมากเดินลงมา ว้าววัวจิ๋ว วัวจิ๋วเอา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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นรอแม่ก่อน นี่แม่เขาคู่แม่ลูกงัวไทยพื้นเมือง อุ้ย นี่คู่นี้เอาเอาเอา เอาเอาคู่นี้นะแม่ลูกนะครับ <laughs> ลูกเขาเป็นลูกสาวน้อยเอาเดี๋ยวผมจะถามทุกท่านว่าพี่บอล พี่บอลจะเปิดเท่าไหร่นะคู่แบบนี้เนาะ เอาให้ทุกท่านเดาก่อนเนาะ อ่ะหมื่นเดียวผมเดาหรือว่าหรือว่าอ่อนเนาะพี่บอลราคาเปิด หมื่นถ้วนจริงๆครับอ่าหมื่นถ้วนจริงๆลูกเขาสมบูรณ์นะแต่เป็นวัวตัวเล็กมาก <laughs> แม่ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยลูกน้อยตัวเมีย หนึ่งหมื่นบาทอ้าว ผมเดาว่าน่าจะเป็นลูกแรกของแม่เขาด้วยนะ เนี่ยลูกแรกด้วยครับแบบนี้ น่ารักไง <laughs> นี่ฮะหมื่นเดียวพี่บอลเจ้าของงัวอยู่บ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่าหลวงนอกจากคู่นี้แล้ว ตัวนี้ก็ของท่านเหมือนกันแม่สาว ตัวนี้ชอบบดชอบเทาก็ต้องแบบนี้ อืมอันนี้ก็เป็นวัวไทยกลางเท่าไหร่พี่แบบนี้ เจ็ดพันห้าร้อยบาท ตัวนี้หุ่นใช้ได้แหละแต่ผอมนะฮะก็อยู่ที่ถ้าท่านใดสายเลี้ยงก็แบบนี้ไปสายเนื้อคงไม่เหมาะผอมหน่อย เจ็ดพันห้าร้อย บาทส่วนคู่แม่ลูก หนึ่งหมื่น บาท พี่บอลเจ้าของงัวนี่นะครับบ้านยูตำบลจอมพระอำเภอท่างผาครับ
สิบห้าให้ต่อ
พี่เอกบ้านดูตำบลพาแก้วอำเภอเชียงกลางนี่พี่เอกนะครับท่านนี้จะมีควายไว้ขายในช่วงปีใหม่นี่เพียบเลยนะครับพี่เอกนะ เดี๋ยวถ่ายถ่ายเอียงๆนิดนึงเอ้า พี่เอกไอ้ควายที่บ้านขายหมดเลย
เหลือควายใหญ่
เหลือควายใหญ่เนาะไซส์เท่าไหร่ควายใหญ่ที่ว่า
สองหมื่นสามหมื่น
สองหมื่นสามหมื่นก็ท่านใดหาควายด่วนๆในช่วงปีใหม่ก็ไปหาพี่เอกท่านอยู่บ้านดูตำบลแพแก้วแต่ตัวที่ผมโฟกัสอยู่นี้ก็งัวท่านเหมือนกัน ตัวนี้ สมบูรณ์งามมากเลี้ยงวัวอ้วนดีนะฮะหมื่นห้าตัวนี้ราคาให้ต่อนะครับเทียบกับ ความสูงเทียบกับ ลดได้ครับเมตรสามได้เลยตัวนี้หุ่นดีมาก สีสีดำเลือดนะครับสีดำเลือดน้ำตาลอ่อนแม่ผมไม่รู้สีไหนจะว่าเลือดน้ำตาลก็ไม่ใช่สีมันเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย โอ้ยถ้าหาวัวไทยใหญ่แล้วโครงสร้างแบบนี้นี่หา หามาแข่งนะครับตัวนี้สุดๆหมื่นห้า
ขายกี่ลูกแบ่งขายไปแล้ว
อ๋อพี่เอกท่านแยกลูกขายไปเหลือเฉพาะแม่มัน ถ่ายได้เอียงๆไม่ใช่อะไรครับแดด <laughs> แดดย้อนทุกท่านได้เฉพาะมุมนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทราคาให้ต่อนะครับแยกลูกขายวัวท้องว่างครับผม วันนี้ท่านใดมีงัว ไซส์เทศกาลนี้ได้ขายครับ นี่ นี่ฮะ พี่สลาตามาจากสกาดเนี่ยพักพวกพี่ต้อมเนี่ยนะนี่ฮะพี่ชายนี่ก็รู้จักกันกับผมมาเป็นสิบปีแล้ว นะได้วัวตัวนี้ไปตกปุ้น แม่สาวนะไม่อยากให้ได้ไปเลี้ยงจริงโครงสร้างตัวนี้แม่เสียดายเอาไปตกปุ้นซะแล้ว ซื้อกันเจ็ดพันนะตัวนี้บอกเลย ผู้ขายก็คือนั่นนะลุงคำ ลุงคำบ้านดอนตันอำเภอท่างผา ตัวนี้ผู้ซื้อได้ผู้ขายโอเคเนาะราคานี้เจ็ดพัน อืม นี่พี่สลาตานี่เจ้าของรีสอร์ทใหญ่ที่สกาด <laughs> พี่ทายรีสอร์ทว่างไหมช่วงปีใหม่เต็มหมด เต็มหมดนะ พี่สลาตาแกทำรีสอร์ทครับ อืมเอา ขึ้นยากหน่อยแต่ตัวนี้ ขึ้นยากหน่อยแล้ว เอาช่วยกันช่วยกัน อืม วัว วัวไม่ได้แทงจมูกเนี่ยก็แน่นอนนะเนาะ เอาเวลาจะขึ้นมันก็อย่างนั้นนะฮะเอาไปเรียบร้อยเดินทางสกัด เจ็ดพัน บาทนะครับ น้องอ๊อฟบ้านศพยางตำบลป่าแล้วหลวงอำเภอสันติสุข
ต่อใครนะต่ออย่า
มันจะจูงไปไหนวะเนี่ยนี่จะถามราคาไง <laughs> อ๋อจูงมาให้ลูกค้าดูใกล้ๆเท่าไหร่ครับแบบนี้พ่อเลี้ยงเท่าไหร่
แปดพันครับ
แปดพันบาทครับ
ต่อได้ครับ
วัวลูกผสมหนุ่ม
รอต่อได้ครับ
มันเป็นสายเลี้ยงนะเพราะว่าผอมมันทำเนื้อไม่ได้มันเป็นสายเลี้ยงแปดพันบาทอยู่ที่ราคาต่อแต่น้องอ๊อฟนี่ต่อได้ลึกนะครับ น้องชายท่านนี้ต่อได้ลึก อ่าเนี่ยแปดพันบาทสูงแล้วนะเมตรสิบเซนนะครับเนี่ยเทียบกับท้ายรถดูครับ ตัวตัวนู้นเท่าไหร่ท่านตัวนู้น ตัวนู้นเท่าไหร่ฮะ
ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้าร้อยบาท ห้าพันห้าร้อยบาทคือตัวนี้ตัวนี้ก็ฟังได้นะครับราคานี้นะ เพราะว่าเป็นวัวลูกผสมบามันอย่างรอครับตัวนี้ประมาณเมตรหนึ่งโอ้แต่ผอมอยู่มาก ตัวนี้น่าจะยังตั้งลำไม่ได้ก็ต้องดูแลใกล้ชิดหน่อยนะครับเลี้ยงเอาไปเลี้ยงนะตัวนี้นะเนี่ยห้าพันห้าร้อยบาทแน่ ราคานี้ ราคาน่าวัดใจตัวนี้ลองโทรหาน้องอ๊อฟดูครับสองตัวนี้ มาดูงัวของทาง พ่อมิตรบ้านมอนนะครับ แม่ผมชอบอย่าง ตัวบนดูดิ กีบดำงามนะ ราคาพ่อเขาเปิดหมื่นสี่เปิดสูงอยู่แต่ว่าอืดู เปิดสูงนะครับแต่ว่าหนังหนางามครับหัวแบบหน้าตาแบบนี้ด้วยแม่สาววัยพร้อมผสม ใช่แล้วครับเนี่ยแม่สาวใหญ่วัยพร้อมผสมหมื่นสี่ตัวนี้ ราคาเปิด ความสูงอันนี้ผมกล่าวบนรถนะครับเมตรยี่ห้า เนี่ย แม่สาววัยพร้อมผสมหมื่นสี่ถ้าแบบเมืองเมืองนี้พ่อมิตรมีหลายตัวเลยนี่ทั้งหมดนะฮะเนี่ยแต่แบบนี้ท่านเปิดตัวเจ็ดพันครับแบบนี้นะ มีหลายตัวเลยนะสี่ห้าตัวนะข้างหลังนะใช่ทั้งหมดนะครับตัวเจ็ดพัน ตัวเจ็ดพัน อ๋อ เนี่ยประมาณเมตรยี่สิบประมาณเมตรยี่สิบ ปีใหม่นี้ท่านใดหางัวแบบเนี่ยเนี่ยสเปคนี้ก็ไปหาพ่อมิตรไม่ผิดหวังนะ เช่าอายุดีๆนี่หมื่นห้านะตัวนี้นะ เขาแหลมเฟี้ยวเลย โอ้เขาอย่างน่ากลัว <laughs> หนุ่มดอย หนุ่มดอยเมตรยี่สิบได้หมื่นห้าอันนี้เจ็ดพันโอ้ยตัว แม่ตัวบนรถนี่ขอดูอีกทีงามมาก ต้องสายเลี้ยงครับ กีบงามหุ่นงามแข้งขา อยู่ที่ราคาต่อนะแบบนี้เนาะหมื่นสี่ก็เอาเขาก็เปิดราคาตามความสวยของวัวครับนี่นี่นี่ พ่อมิตรท่านเจ้าของวัวท่านอยู่บ้านมอนตำบลมรครอำเภอปัวนะครับ ควายแม่ใหญ่ ควายแม่ใหญ่สองแม่นี่คงราคาพอสมควรแล้ว นะครับ นี่ควายของทางลุงเศรษฐ์คู่เท่าไหร่ตัวละ
คู่นี้สี่ เรียกสี่สิบห้า
คู่สี่สิบห้าควายใหญ่ครับ ควายใหญ่เหมือนจะมีในด้วยนะตัวหน้านะฮะตัวหลังนี่ ไม่แน่ใจอันนี้ต้องมาดูกันเองแต่ตัวหน้าผมว่าใช่ สูงประมาณเนี่ยฮะเทียบกับเจ้าของได้ครับเมตรสาม เมตรสามได้ทั้งคู่นะครับควายใหญ่แม่นางใหญ่คู่นี้สี่หมื่นห้าพันบาทเลี้ยงได้เนื้อได้แบบนี้ เนี่ยลุงเศษบ้านห้วยล้าเจ้าของควาย ตำบลสถานเพอปัวนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทราคาเปิดให้ต่อครับ ขายดีแล้วครับวันนี้นะ พี่เขามาซื้อไป ตกปุ้น <laughs> เนาะแม่สาว แม่สาวเมื่อเช้าเปิดเอ่อ เมื่อเช้าเปิดหมื่นสองนะตัวนี้นะ เมื่อเช้าเปิดหมื่นสองเดี๋ยวลองถามผู้ซื้อว่าซื้ออะไรนะ น่าจะสัก หมื่น เนี่ย ประสน ขายเท่าไหร่แบบนี้
เอ็ดครับ
อ๋อเอาเปิดหมื่นสองขายหมื่นพันโอเค เปิดหมื่นสองขายหมื่นพันโอเค อ่ามีรถ เฉพาะกิจมาใส่แบบนี้ก็ดีเลยครับอ่าขายไปแล้วนะครับตัวนี้หมื่นพันครับ ขอถ่ายบนรถอีกสักครู่นะครับวัวพ่อชาติบ้านดอนแก้วตำบลเจดีชัย เห็นตัวในมันสวยมากนะตัวนั้นนะฮะ ตัวนั้นนะยืนเคี้ยวเอื้องอย่างอร่อยอร่อยอยู่นั่นนะแม่สาวน้อยงัวน้อยนะครับงัวเล็ก สูงน่าจะหย่อนเมตรคู่นี้นะน่าจะไม่ถึงเมตรอันนี้ผมกล่าวบนรถนะครับ คู่นี้แม่สาวสองตัวเนี่ยตัวนี้เป็นงัว ตัวนี้มีเล่ติดมาไหมถ้ามีก็มีเล่เล่เมืองอะนะครับแต่ตัวนั้นเป็นวัวลูกผสมบามันอย่างแจ่มทุกท่านนั่นนะ คู่นี้ท่านเปิด เก้าพัน บาท แม่สาวน้อยสองตัวราคาเปิด เก้าพัน บาท แม่ ราคาสำหรับสายเลี้ยงเพราะมันเคี้ยวเอื้องได้ดีแล้วครับตัวนี้ก็สมบูรณ์แล้วนี่แปลว่าแยกจากแม่มาพอสมควรแล้ว แบบนี้ก็งัวพ่อชาตินะครับแบบนี้ หมื่นสองพันห้าร้อย อายุดีๆแบบนี้นะ ตัวนี้ได้เมตรยี่สิบ อ่ะสายเทศกาลแบบนี้ สามตัวนี้ลองโทรหาพ่อชาติท่านอยู่บ้านนอนแก้วตำบลเจดีชัยครับผม วันนี้นี่ขายดีสุดๆแล้วฮะถ่าย ช็อตแบบนี้ทุกท่านดูกันเยอะหน่อยนี่ทาง น้าผู้ช่วยหมักบ้านนองว้าควาย ควายหนุ่ม ควายหนุ่มเฟรมเล็กนะแต่อายุดีแล้ว ควายหนุ่มเฟรมเล็กอายุดีแล้ว พี่เขาคงจะมาหาควายไปทำกันละแบบนี้นะได้รถเฉพาะกิจมาได้ควายกลับไปตัวเดียวเดี๋ยวถาม ถามผู้ขายว่าขายไปเท่าไหร่แบบนี้นี่น้ำหมักท่านนี้ น้ำหมักมีมาเยอะครับควาย ควายพื้นที่ควายเลี้ยงในพื้นที่เดี๋ยวลองถามผู้ขายดู อืม น้ำหมัก ขายเท่าไหร่แบบนี้ แปดพันโอ้เยี่ยมเลยอายุนี้ด้วย แปดพันบาทเอา วันนี้ช็อตนี้เยอะแล้วครับวันนี้ช็อตยิงเยอะตั้งแต่เช้าใครมีควายมีวัวไซส์ เจ็ดแปดเก้าพันนี่แม่ออกกันรัวๆแล้วครับเนี่ย มีวัวที่ราคาถูกที่สุดของตลาดมา แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับเป็นลูกของเขา พอดีป๋าเป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาท่านจะแยกขายแม่ลูก ถ้าเฉพาะแม่นี้นะครับ แปดพัน บาทสูงประมาณเมตรสิบเมตรสิบห้า แปดพัน บาทนี่ราคาฟังได้นะครับราคานี้นะ ลูกเขาที่ผมบอกว่าถูกที่สุดของตลาดคือไอตัวที่ซ่อนอยู่เนี่ย แอนแอนแอน นี่ เนี่ยผู้หนุ่มน้อยตัวเนี้ยสองพัน สองพันบาทเอาทุกท่านโอ้จะแยกขายลูกมันซะแล้วถ้าเอาทั้งแม่ทั้งลูกก็หมื่นหนึ่งอันเนี้ย เอ็นดูแท้เนาะ กินนมอยู่เลยอ้าวแปดพันสองพันถ้าเอาคู่คู่ละหมื่นนะครับ ส่วนแบบนี้ก็เจ็ดพันเจ็ดพันห้าโอ้ยลูกค้ากำลังเข้าดูเนี่ยวันนี้ขอขออภัยนะครับถ่ายก็คงจะ ได้รายละเอียดไม่นั่นแหละครับวันนี้ นั่นนะตัวที่จ้องหน้าผมอยู่ไกลสุดโน้นนะสี่พันห้านะนี่กำลังเชียร์ขายลูกค้าอยู่แล้วก็ ห้าพันหกพัน เจ็ดพันห้าคู่แม่ลูกหนึ่งหมื่นถ้าแยกแม่แยกลูกก็แปดพันกับสองพัน ป๋าเป่งบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาครับ วันนี้ควายเข้าตลาดไม่เยอะครับแม่ผิดคาดผมแม่จะว่าไม่เยอะก็ไม่ได้มีเจ้าหนึ่งเขาเขาขายบนรถแล้วก็ขายขายดีด้วยนะ เอ่อเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าสามตัวนี้เป็นควายเนี่ยควายพื้นที่ภาคเหนือก็จะอย่างนี้นะฮะ โครงสร้างก็อาจจะยังไม่สวยเหมือนทางอีสานภาคกลางเขา ตัวกลางแม่นางเนี่ยของน้ำหมักนะครับหนึ่งหมื่นบาทผอมอยู่มาก หนึ่งหมื่นบาทสูงเมตร ยี่สิบเมตรยี่สิบห้า ส่วนไอ้สองตัว ดูผมดูก่อนแม่สาวใช่ไหม แม่สาว ตัวนี้ ตัวนี้ก็ผู้หนุ่ม ไอ้สองตัวเล็กเนี่ยตัวละแปดพันห้า เอา ควายสไตล์ควายเมืองภาคเหนือเรา อ่า เนี่ย ตัวนี้เหมือนควายมาจากทางอีสานนั่นแหละตัวนี้แปดพันห้าร้อยบาท ตัวใหญ่นี่หนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ตัวนี้ก็แปดพันห้าร้อยบาทเอา นะผู้ช่วยหมากเจ้าของงัวควายเซตนี้นะครับสามตัวนี้อยู่บ้านวังว้าอำเภอท่างผาครับ